สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ เช้าเช้าวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคม 2565 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ คิดว่า FC หลายท่านหลายคนนะฮะและก็ท่านผู้ชม คงจะมีการ วางแผนในการที่จะเดินทาง กลับบ้านหรือกลับภูมิลำเนาสำหรับคนที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะฮะและก็หลายท่านหลายคนก็คงจะวางแผนในเรื่องของการ เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ หลายจังหวัดก็คงจะมีการเตรียมการในเรื่องของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเช่นเดียวกันครับ FC ครับ จังหวัดพะเยาของเรานะฮะ หลายองค์กรในภาคส่วนราชการและเอกชนก็ได้มีการเตรียมการในเรื่องของ ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ปีนี้ ความโชคดีนะฮะหลังจากที่ หลายปีที่ผ่านมาได้ประสบปัญหาในเรื่องของโควิด -19 นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็ปีนี้คือพิเศษหน่อยนะฮะ ก็จะมีการจัดมหกรรมการเกษตรและการท่องเที่ยวนะฮะ บริเวณ ถนนชายกวานพะเยานะฮะตั้งแต่หน้าลานพระขุน นะฮะหน้าลานพระขุนเนี่ย จนถึงนู่นนะฮะ ด้านหลัง ผ่านนำบริเวณลานน้ำพุนะฮะ ที่ผ่านเรือนโบราณไปนะฮะ FC ครับเพราะฉะนั้นนี่ระยะทาง ดอกไม้บานสะพรั่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะฮะก็คือกำหนดการ วันที่ 25 ธันวาคม 2567 จนถึงวันที่ 3 มกราคม 67 ขอโทษครับ FC นะฮะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาก็ หลายวันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ นักท่องเที่ยว ที่มีโอกาสผ่านมาทางจังหวัดพะเยานะครับ ก็เรียนเชิญนะฮะ แวะมาสัมผัส มหกรรมการเกษตรและก็การท่องเที่ยวที่ทางจังหวัดพะเยาของเราได้ ร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้นนะฮะ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่เพราะฉะนั้นนี่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมวันนี้ก็จะพา FC นะฮะได้ เดินชมนะฮะ ถึงแม้ว่าการเตรียมการในเรื่องของดอกไม้ต่างๆอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ FC เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่า มีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะในวันงานจริงๆก็คงจะสมบูรณ์แบบนะฮะแต่สำหรับเช้าวันนี้นะฮะก็ถือว่าทาง ช่อง MRON ของเราได้มีโอกาสพา มาอุ่นเครื่องก่อนก็แล้วกันนะครับมาอุ่นเครื่อง ก่อนจะถึงวันงานจริงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ อยากจะพาเดินชม บรรยากาศทั่วๆไป บริเวณที่จะเตรียมงานกันนะครับ บรรยากาศสบายๆครับ FC เช้าวันนี้นะฮะอุณหภูมิก็ เย็นพอสมควรอยู่นะประมาณ20องศา นะฮะก็ไม่ถึงขนาดว่าหนาวนะฮะสบายๆสำหรับ พี่น้องชาวพะเยาของเราก็ได้มา เดินออกกำลังกายบ้างปั่นจักรยานบ้างนะฮะหรือว่าก็หลายๆกิจกรรมทางโน้นก็จะมีการเต้น อาราบิกกันนะครับ ที่นี่เป็นบรรยากาศชายกวานของเช้าวันนี้ครับ FC ครับ ความหลากหลาย ในการดำเนินชีวิตของ ชาวพะเยาของเรา พื้นที่ส่วนนี้ก็ถือว่าก็เตรียมการนะฮะบริเวณ <coughs> อุทยานนกยูงไทยนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่จะมีความสวยงามนะครับ ในช่วงของ เทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ มุมนี้จะมีกล้วยไม้นะฮะ ที่ หลากหลายนะฮะให้ทาง FC และก็นักท่องเที่ยวได้เดินชมกันนะฮะบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะฮะเป็นพิเศษอีกมุมหนึ่งนะฮะบริเวณอุทยานนกยูงไทย นะครับ ก็กำลังเตรียมการนะฮะเพื่อให้ ถึงวันงานจริงมีความสมบูรณ์ ที่สุดนะครับ ครับ FC สำหรับคลิปนี้เช้าวันที่ 18 ธันวาคมนะฮะก็ถือว่าเป็นทริปอุ่นเครื่องนะเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ทางจังหวัดพะเยานะฮะได้เตรียมงาน มหกรรมการเกษตรและการท่องเที่ยวไว้คอยต้อนรับ นักท่องเที่ยวและก็ แขกที่มาเยือนทางภาคเหนือและจังหวัดพะเยาของเรานะครับ อย่างไรช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม จะมาอัปเดต ความ พร้อม ประมาณวันที่ 23-24 ธันวาคม เพราะงานจริงจะเริ่ม 25 ธันวาคม 2566 จนถึงวันที่ 3 มกราคม 2567 ครับ FC ครับนะฮะสำหรับเช้าวันนี้บรรยากาศนะฮะ 7:30 นะฮะบริเวณลานพ่อขุนนะฮะ ในวันที่ 25 บริเวณตรงนี้แล้วก็ถนนชายกวานพะเยาของเรา ก็จะบานสะพรั่งไปด้วย หมู่มวลดอกไม้นานาพันธุ์นะฮะที่จะรอ FC และนักท่องเที่ยวและแขกผู้มาเยือนจังหวัดพะเยาเราได้สัมผัสบรรยากาศนะฮะแล้วก็ เดินชม ความหลากหลายความงดงาม ในเรื่องราวต่างๆของ จังหวัดพะเยานะฮะอย่างไงสำหรับคลิปนี้ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมก็ต้องขอให้ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามเข้ามาชม คลิปและก็ให้กำลังใจทางช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมตลอดมานะฮะแม้ว่าช่วงนี้ทางช่องของเราอาจจะ ทำคลิปลงไป น้อยบ้างนะฮะลดลงไปมากเลยทีเดียวนะฮะยังไงนะฮะต้นปี หน้าปีใหม่ 2567 นะฮะ ทางช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมก็จะ ได้ทำคลิปอย่างต่อเนื่องเพื่อจะให้ ท่านผู้ชมและ FC ได้ติดตามและก็ได้ ดูผลงานต่างๆที่มากขึ้นนะฮะ โชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยแล้วพบกันคลิป ต่อไป สวัสดีครับ